สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ กับ Hero Forsaken Archer นะครับ ในโหมด ซี เอ็ม นะฮะ ปอระวังมังกรมา ตันได้ปะ
หนัว
โอ้โห มันหันไปสวนมึงวะ คือถ้าเมื่อกี้ถ้าพี่วิ่งไปต่อมันจะสวนพี่แทนเว้ย
กูขอรองเท้าชิ้นเดียวกู
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
จะวิ่งว่อน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง ระวัง
ไปกลางนะนนท์
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เออมาตัดรูนมั้ง บนรูนจริงนะแม่งมันน่าจะได้อะ
อืมตัดไปแล้ว
ตัดละตัดละแต่ไม่รู้ว่าเป็นรุนแหละอาจจะเป็นวินวอล์กก็ได้ ถ้าวอล์กพี่อาจจะตาย
ผมอาจจะตายได้เหมือนกันถ้ามันเสียบ วอร์เดนวางหมอยใบ เฮ้ยนั่นไง
อืมตายกู เพิ่งเกิด
น้องกูวิ่งกันมาไกลซะด้วยนะ อ่า พี่แท็บไม่ได้ก่อนทีนึง โอ้
เวท กันเวท
ยิงแล้วนะ ยิงในหมอกมาแล้ว แต่ก็เท่านั้น skill หนึ่งมึงหมดพอดีอะ โอ้โหล่างก็เอาหนักเหมือนกัน
มาเล่นมาเล่นไปมาเล่นไป
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ตัวเดียวหกแล้วกูได้ไป สวย แยกย้าย
อ๋อกูติดคลิป เอ่อเกมนี้ทำ perk แล้วกัน เจอพวกนี้
ตามเลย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 เออมึง ตามเลย ถ้ามันเดินขึ้นไปรอตันนะ
นกเห็นกูดิ
นั่นแหละตันไปก่อนเลยตันไปก่อนเลยกูมา กูติดหมอยเลยกำลังวิ่งไป
สวย มังกรตาย มังกรอันติไปแล้ว ปอนต้องหาเวลหกว่ะ
ระวังเดินติดหมอย
หาเวลก่อนก็ได้ หาเวลก่อนก็ได้ แต่ถ้ามาตันให้พี่ พี่อันติให้ได้อยู่อะบน จะไปรีก่อนก็ได้ปะ
เอ้ยตัวเหี้ยอะไรตามมาแม่งมัด
ไม่ไม่มีหวอนใช่ไหมไอ้ตรงเสาอะเช็คแล้วใช่ปะ
ไม่มี
มาเล่นมาละ เฮ้ยเข้ากลางไอ้เหี้ยอืมดีออกได้
ปักปักน่าจะปักพื้นเนาะมันวิ่งถอยแปลกๆ
ยังมันอยู่นี่มันอยู่นี่มัน
เออสวย กูต้องออกของฟาร์มทุกชิ้นแล้วมั้งเนี่ย hyper
ตรงนั้นมันหลอกเข้า
โอ้ยมันเย็ดได้ไอ้เหี้ย
กูต้องรอรูนว่ะ มาเลย ไม่มาวะ
กำลังไปช่วยแล้ว
แม่งมัดปลาแล้วนะพี่ระวัง
อืมกูน่าจะตายแล้วทั้งนั้นนะ
ไม่อาจจะรอกลางก็ได้วอร์เดนมันห้าว
กูว่ามาวิ่งเงี้ยแปลก
One of your structures is under attack.
ๆวิ่งแบบเนี้ยแปลกๆมังกรกล้าเล่นเกินไปอ่ะมึงคิดว่าไงโนมาปะ
ๆเออ ผมมีวาร์ปอยู่แต่รอรูนอยู่
มึงดูดิยันป้อมอ่ะในป้อมแล้ว
โอ้ยโซแท็บด้วยวะ รูนปลอมเอาผมวาร์ป ตันไว้ไม่ได้เฮ้ยมันเอาผมเนี่ย
เอาพี่ปะ เอาพี่เอาพี่มึงมึงเล่นมึงเล่นมึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
เฮ้ยมันก็มันเอาคนละตัวเอาคนละตัว
Destroyed a Hellborn tower. One of your structures is under attack.
ไม่เป็นไรเล่นไปเลย กูไม่น่ารอดละ
มังกรตายมังกรตาย ฉีกขวาฉีกดีๆวิ่งดีๆกี้ไม่เห็นนะนะวิ่งทางนั้นนะ
กูโดนโซแท็บอยู่ดีนน
อืมวาร์ปมาไม่มีมานาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้หลบหมาปอนถอยเลยไอ้เหี้ยจะตาย
ถอยถอยถอย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอเครอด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 ครู
กูตายอะเด็
อาจจะหวาดแล้วก็ได้นะ
หมอนพื้นอะ ไม่ก็เสาอะ บนมืดจัดอะ เลิกวิ่งกับปอนมึงหาเวลเหอะ
พี่ทำอะไรทันได้ข่าว
อืมกูต้องฟาร์มบ้างอะไม่ เผื่อฟาร์มแล้ว
หาย เราได้ล่างมันได้บนว่ะ ผีโดน
วาร์ปคูดาวนะ
เฮ้ยเกือบตายเฮีย ไม่มีอันติขัด สวยไม่มีวาดอีก
มันโดนตีหลอดไม่ใช่เหรอวะ
One of your structures is under attack.
ใช่ใช่ใช่ มีลับสดี้ด้วย เพื่อนตัดเลย
ไอ้รับสวัสดีใช่ตามเมื่อกี้ปะ
ไม่รู้นะซัมเมอร์โซคิวเลยนะไม่รู้
คุ้นคุ้นอะ
จำไม่ได้
หรือกูแค่อาจจะ จำผิดวะ
เฮ้ยมังกรไปพี่
พี่ถอยพี่ถอยพี่ถอย
แม่งบินโฉบหน้ากูไปเลย
One of your structures is under attack.
หลอกกูตายไหมเนี่ย สวย
เฮียเกือบออกไม่ได้ มันหมากูตาย เอื้อโอ้แต่จะตายหมดเลยวะเจ็บหมด โดนหมาตาย
มังกรเวลสิบสนับ
ตัวแถบแรงนะเฮียมังกร
มันไฟอ่ะมันอันตีอ่ะเออมังกรมันอันตีแล้วมันแรงมากเลย
อยู่เตี้ย มันตัดเขาเรียกว่าตัดอัตราการฟื้นฟู ต้องมีดูดเลือดมาส่วน
ฮะ
ฮะ
แป๊บนึงนะ มึงหวานส้มตรงไหนเห็นเนิน
สกิลสองดูเปล่า
ไม่ได้กดนน
เหรอ
ที่หวานส้มบนเนินก็ไม่
หมาอยู่ล่างเหรอพรพี่มีอันตีอ่ะ เผื่อฆ่าได้มึงอาจจะได้ไปหก รอก็ได้นะรอมันชนคลิปมึงจะเอาตรงนั้นคลิปตรงนั้นมันตายอะเดพี่พี่ฟาร์มไปอะเด
ไม่วันออกลาง
เดี๋ยวตามได้ก่อน
สวยน้อง
เฮ้ยโดนโดน วาร์ปไม่มี
วาร์ปไม่มียี่สิบวิ
ยังไม่รอดนั่นบนก่อน
อะไรนะหายแค่หายพี่อยู่ไหนหรือว่าอะไรวะ
ฮะ
เมื่อกี้ร่างกระสือมันพูดว่าอะไรวะ
One of your
ไม่ได้เลื่อนไปดู
อะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะไรสักอย่างนึง
structures is under attack.
ร่างข้าอยู่ไหนวะ
อ๋อโอเคโอเค
ลิ้นหน้าไม่เห็น
มีวาร์ปแล้วมีวาร์ปแล้วมีวาร์ปแล้ว เอามาเดี๋ยววาร์ปลงให้ก่อน ผมจะโฟกัสลัสดี้สัตว์เกิดไม่ทันแล้ว สามพัน
ตายหนึ่ง
ไม่บริเจน
ไฟแรงจัด นั่นหมดเลยมากอ่ะ
โอ้โห
นานไปอันติมังกร
เล่นโอ้
ไม่น่า
ไฟร้ายแรง สวยน้อง
เอาป้อมออกดิ
ต่อได้ไหมเนี่ย
วางวอร์ดหายกูเดินไม่ได้
เนี่ยเดินหาอยู่
ตายนะ
ไม่ตาย เออผมจะตาย หาสะท้อน โลบล็อกแล้ว ตาย
กูโดน
One of your structures is under attack.
มาตายพี่รอดปะโดนสแท็บปะ
พี่รอดพี่รอดพี่รอดไม่โดนไม่โดนแต่ไฟมันแรงมากเลยอะ
มันเล่นออกสนับมามี damage ทำตัวแท็บใหญ่นะมังกรอะ
อืม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไฟร้ายแรง
ไฟมันแรงตาม damage มันอะ
แรงแบบแรงเวอร์ไม่โดนตีครั้งเดียวเองอะ พี่รอตัด rune ปั๊ม mana กับเลือดอยู่เดี๋ยวเผื่อได้ rune ดีๆอาจจะฆ่ามังกรได้ได้อยู่วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะเอากลาง
เอาอันนี้ก็ได้นะ
ดีนายแม่ง
Massacre!
อืมอยากได้นะไอสัตว์ดีนายเลย มันรุนแล้ววะตัดเลยยัง
พี่ตัดละวินวอล์กวินวอล์ก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ผีกูใบช้าไปนิด
มันไม่ถึงอ่ะ
มังกรดันดันลึกอยู่
กูไล่เองกูไล่เองกูไล่เองแล้ว
มังกรไปนะ
โอ้ยเหี้ยเดินมาทีแค่ปาก
กูไม่น่ารอดละ
มังกรมามังกรอ้าวเอาพี่นัว
เออมันบินมาเลย
ไม่น่ารอดติดไฟอะ วิ่งมา
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออวิ่งขึ้นวิ่งยาวไปเลยวิ่งยาวไปเลย เดี๋ยวผมไล่ให้
เป่าดักงี้แสดงว่ามีวอนปะ
อืมมี
อืมไม่ชัวร์น่าจะมีอยู่แล้ว
สวยสวย เพราะว่าไอ้นนท์มันยังไม่ได้บิงมันเป่าดักเลยอะ
ใช่เป่ารอกูเลยอ่ะ หมาทำอะไรวะไฟแบนหรือเปิร์กวะ
ไฟแบนแล้วมั้ง
สัตว์เล่นเป็นมิดวอลเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยวอร์ดมันเยอะและป้อมกลางแตกแล้วมึงจะไปออกันทำเหี้ยอะไรทีนี้
ห่วงอะป้องกันป้องกันป้องกันป้อม
Defense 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 of tower
เจอใครวะ
วอร์เดนพกหลอดฟ้าอีกแล้ว
กูก็กดซื้อวอนไปดิกูนึกว่า Dota ทูกดซื้อได้รัวๆไม่ใช่
ไอ้มัดอยู่เนี่ย
วอนฟ้า
วอร์เดนทำนู
ไม่มีวาร์ปนะ
เออดีนะ ดีนะนะตรงกลาง
มังกรมังกรอย่าบ่น
อ้าวไม่อ้าวไม่ตีอ่ะ
กูเดินมาตัดรูน
โอ้ชอบ
ยิงไม่ออกเฮ้ย บนตายหา มีอะไรจับแล้วนะ หมอยเต็ม เล่นไหมโหมาก่อนดิสัตว์
หมาอยู่ล่างนะ
เออเห็นละ มันต้องทำบนไปวะเฮ้ยบอลเจอแมงมัน
เราว่ามาล่าง
ปวดว่าเกิดได้
นำด้วยกันทำพื้
มันต้องทำบนคนนะ กูไปบนก็เดี๋ยวกลางเล่นเนี่ยเฮียนั่นก็มาทั้งวันน่ะ ต้องรอได้สะท้อนก่อนได้สะท้อนนี่งัดกับมังกรได้
นอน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 
กำลังไป ไม่ทันนะเฮียมันจะสวนมึงตายปะน่ะ สองวิ รอตันอีกทีอะ เข้ารูเข้ารูนะอย่างนี้ตาย
โอ้โหล่างสามตัวสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
มันบิงนะแล้วบะวิ่งยาวๆพี่ เฮียพี่กูตายแน่เลยเอ้ยผีตายห่าก่อน
แมงมัดก็บิง
มันไล่ต่อปะ ผีวอคอน
ปวดคอนน้ำเหี้ยเลยนะ
พีคอนพีคอน
ซื้อส้มมา
ตามต่อ หมาเปิร์กจริงด้วยวะ
อยากได้ป้อมบนดันบนได้ไหมเราเอาบนเลยได้ไหมอยากได้ป้อมบนนะ
มาเปิร์กมาเปิร์ก
มีสะท้อนละ
ไม่มีมานานเล่นวะ
มีวาร์ปอยู่นะถ้ามันไล่ยาวอะ
ตัดรูนวะปอนพี่ยิงได้อย่างเดียววะ
บอลตัดแล้วบอลมันตัดแล้ว
ปอนตัดแล้วใช่ไหม
มีวาร์ปมีวาร์ปอยู่
เติมมะนาวนะ
มันเล่นต่อ แต่บอลจะเปิดแล้วใช่ไหมกูวาร์ปรอ แรปสดี้อะบอลถ้าเอา เข้าแรป
เสียพี่
มีวอน
โฟกัสแรปอยู่
หมายังไม่ตายนะระวังนะ
ตายแรปตาย มังกรดันบน
ที่ด้านล่างอะ กูเกือบตายไหม แม่งมันหันมากดโซแท็บใส่กูเฉย
กูไม่เดินกูรู้มีแถบตรงนี้นั่นไง
<laughs> มันต้องไปแหละ <laughs> ไปอยู่แล้วไงมุม เดิมๆเฮ้ย ประเด็นบน ประเด็นเดิมทางนี้ปะ
เดี๋ยวไว้ออกซิมโบเลยดูดใหญ่
เจ็บหมด ดักเฟิร์สวะ
พี่ด้านล่าง
โอ้โหเต้นไอ้สัตว์ ไม่มีอันตี
ไม่มี
ได้ ตีไม่ได้ติดป่า
กูนึกว่ามึงตีมันตายน่ะ
ไม่ตายกูติดป่าตีไม่ได้ ด้านล่างว่ะพี่ ผีเขาอะไรเขา ผีเขาอะไรเขาจุดๆอย่างเดียวเลยเฮีย
อืม
บิงสองให้ผมเล่นม็อกไหม
ได้หมดเลยน้อง พี่หาแยกล่างก่อนเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยพี่ออกดูดเลือดมาฟาร์มก่อนเฉย
เราต้องเล่นกันเวก่อนแล้วเดี๋ยวก็ม็อก ม็อกเลยดีวะตังจะไปถึงไหมวะ เราบาเรียเยอะนะไอ้เหี้ยหลอดก็จะทำผีก็ทำมาแล้ว ม็อกฟอส ไม่เล่นทำอะไร
วอร์เดนทำอะไรทำนัว
อืม
มังกรทำฮาร์ดโนน
อ๋อโอเค ไอ้เหี้ยวิสกี้มันเอาเรื่องไปปอนวอเตอร์ข้างล่าง
ตัวเดียว
ครับ
มังกรน่าจะไม่มีไม่มีสองอ่ะ เพราะว่าน่าจะเพิ่งบินมาบน
ใบโคตรนาน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
สวย
ใบยังนาน
มังกรบินไปนะมังกรบินไปนะ
บินกลาง
ก็ไม่รู้มึงจะเล่นกันไหม
ไปไม่ได้
พี่รอดเดี๋ยวพี่ดันบนเดี๋ยว ไม่มีอันติเสียดายถ้ามีอันติเมื่อกี้ สวยเลยแต่นนท์อยู่ล่างนี่ว่ะ
อืมไม่มีผมวิ่งแต่ก็วิ่งไปเรื่อยๆได้กดเหตุวิ่งไม่ได้ ถ้าฆ่าวาเดนไปแล้ว ว่องไปเยอะนะพี่ เกิดละแมงมัดเกิดละ เล่นโนแล้ว กำลังไป กำลังเฮดไป เดี๋ยวโฟกัสแรปสดี้ฮะแต่แม่งมีเขียว
มานามีหกหกสิบกูยิงได้ธรรมดากูพูดกันนั้น
แรปตาย ตีให้ตีให้มานาหมด
Ultimate Warrior.
กูยิงได้แค่ธรรมดาจริงๆ
โดดถึง ติดสโลว์มากๆ
แทบโดน
สวย หมามาปะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อยู่กลาง
มาอยู่กลางมาอยู่กลาง
แอนสเตดพี่ออกอะไรเหรอไฮเปอร์
คิดอยู่ว่าไฮเปอร์กับเปิร์ก
เปิร์ก็ได้สโลว์แล้วตันอืม
ก็ดี
แต่ได้ตัดนงตัดนูให้ผมด้วย
อืมพี่ว่าน่าทำเปิร์กแหละ
เฮ้ย บอลมีคาฟ้าปะตายอยู่ปะวะ มา หาหมาก่อนไหมวอร์เด้งก็ไอ้ยกูเจอแมงมัดว่ะ
ปวดนู้นแล้ว
สัตว์แมงมัดมันเสียบ โดนสะท้อนกู
สายสอง
เฮ้ยแล้วจะเด้งว่ะ
รับอยู่หลัง วับวับวับ
เอาวะวะวะ
คลิปอยู่นู่น
อืม เฮ้ยแมงมัด ลิงลิง มันจะทุบเหรอ
ทุบไกลไปปะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จะเต้นจะเต้น ไล่ให้
Massacre!
ยิงบ้านยิงป้อมก่อนนะพี่พี่ขอยิงป้อมก่อน
พี่ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว จะโดดออก มีติมันไม่มี
ไม่มีอะดิ
มานาไม่มี
อืมมะนาวไม่พอไหม
อ่ามีกดบ้าน
The Hellborn have destroyed a Legion tower. Legendary!
เฮียไม่ตายเออสวยมากกูกดสามแต่โดนกูสามกูไปดิ
อืม
Onslaught!
ลูกสมุนกูยิงตาย
Double tap!
กูม็อกเลย
ตีไปตีไปมีตังค์
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
ไอ้สัตว์ผีสด
ปอน
แมงวันยังอยู่ลอตเตอรี่มาเนี่ย
ใช่เลย
มันมีเขียวแล้ววะ
กูมีเขียวไม่มีเขียวกูก็ฆ่ามันไม่ตายอ่ะจบ เข้าไปปอน
แต่กูเข้าได้นะ
ไม่มาสิ
จี จี แล้ว
เดียววะ
จี จี แล้ว
ตัดติด
อืมนัดเดียวพอ
เลือดไหลเป็นน้ำ
วีรบุรุษช็อตสุดท้าย
The Hellborn have destroyed a Legion tower. A Legion barracks has been destroyed.
เหี้ยตีหนึ่ง แล้ว
A Legion barracks has
ต้องอาบ
อืมเ
been
น้ำ
ผลอแป๊บเดียว
destroyed.
พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะกินแต่ของแบบรองท้อง
พี่ตัดรูมายังวะ
อืมพี่กดเห็นแล้ววิ่งมาเลยไม่ได้ตัด
What the fuck man.
นี่ปอนเอวหวาน
เอ้ยสัตว์โดน ส่วนแรปแม่งไอ้เหี้ยมันมัดแรปไป
มันไม่ได้กดดัดนะดิ
นี่ไง ตาย ทำ บี เค บี ไอ้ นี่กูตัวตัวอะไรจะตายอ๋อตัวปลอม
Has been slain.
นึกว่าตัวจริงมาเลยพี่ตรงกลางเผื่อ ตัวแหลมมาเขียวเอ้ยมันบวกบนทันว่า
โอ้วิ่งช้ามากเลย
อ้อมหลัง เล่นกันยาวเลย
นะกูตาย
อ้าวมองกูเผาตาย
จี จี ทุกคน จี จี
Destroyed a Legion tower.
ไม่ขอนเว้ยใจสู้เพื่อสุดท้าย ขอนละ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผิดพลาดไงขอโทษครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายฮะ